สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนะครับ แล้วก็นักเรียนนะครับที่เข้ามาเรียนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเรียนกันต่อนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ครั้งที่ 4 เนาะ ครั้งที่ 4 นะครับ ก็คือเราจะเรียนกันในสัปดาห์นี้นะครับ เวลาทำใบงานนี้มี ใบงานนี้มี 2 ใบนะครับ หน้าหลังนะ หน้าหลังมี 2 ใบมีใบเดียวนะครับ เป็นหน้าหลังนะครับ1ใบนะครับ ก็จะเรียนกันในวันที่ 22 ถึง 26 นะครับ พย 64 นะครับสำหรับใบงานนี้นะ โอเคนะครับ เราเรียนเรื่องที่ 1 อันนี้ 2เราเรียนไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ครั้งที่ 1 นะครับ อันนี้ครั้งที่ 2 นะครับ อันนี้ครั้งที่ 3 นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องนี้กับเรื่องนี้นะครับ ใบงานที่ 2.2 นะครับ 4/1 นะครับ 4/1 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 4/2 เรื่องการเมืองการปกครองของไทยนะครับ เรื่องการเมืองการปกครองของไทยนะครับ ใบงานตรงนี้นะครับ มี2ใบด้วยกันนะครับ มีรูปให้ระบายไม่มีรูปให้ระบายเลยนะครับ โอเคมา เรามาเรียนกันอ๋อป.4 ขอโทษทีป.4 เราเรียนเรื่องนี้เรื่องเดียว ข้ามคุณครูขอข้ามไปเรียน 4.2 ก่อนนะครับ เพราะอะไร ช่วงนี้เป็นช่วง High Season เราต้องเรียนเรื่องนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาเรียนที่หน้านะครับ อันนี้ครั้งที่ 4 นะ อันนี้ครั้งที่ 5 นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แต่ใบงาน 4.2 เนี่ยเรามี 1 ใบนะ มี 2 แผ่นนะครับ ประมาณ หน้า 12 แล้วกันนะครับคุณครูก็จำไม่ได้ ยัง 4.1 อยู่ นะครับ 4.1 4.2 ครูไม่ได้ไอ้นี่ไว้ คุณธรรมจริยธรรม นะครับ อันนี้ไว้ก่อนแล้วนะครับ 4.2 ลักษณะผู้นำไม่เอา ผู้ตามไม่เอา 2.2 เนาะ มันมีเยอะเลยใบงานนะครับ ใบงานมีเยอะเลยนะ แต่คุณครูคัดมาเฉพาะที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ มันถึงเรื่องนี้นะครับ ใบงานวันนี้ที่เราเรียนกันนะครับ เข้าถึงไฮซีซั่นเลยก็คืออะไรลูกเรื่องอะไรครับ เรื่องการเลือกตั้งนะครับ อันดับแรกนะครับที่เรียนจะต้องเรียนรู้หรือทำก็คือ 1 เขียนชื่อและนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับ เขียนชื่อและนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง2ใบเลยนะครับเรียนมาดูนะครับใบงาน การเลือกตั้งคืออะไร เราจะมาเรียนในส่วนของการเลือกตั้งนะครับคือการเลือกตั้งคืออะไรนะครับ การเลือกตั้งคือการสรรหาบุคคลเพื่อเป็นผู้แทนหรือผู้ให้ดำรงตำแหน่ง นะครับ ผู้ลงตำแหน่งด้วยการลงคะแนนเสียงนะครับนี่คือการเลือกตั้งนะครับ การสรรหาบุคคลเพื่อเป็นผู้แทนหรือให้ดำรงตำแหน่งด้วยการลงคะแนนเสียง นะครับนี่คือการเลือกตั้งนะครับมาเรียนลอกตามครูไปเลยนะครับ ถ้าไม่ทันนะครับเรียนหยุดคลิปนี้แล้วก็ลอกไปนะครับเขียนให้ถูกด้วยนะเขียนสวยๆเขียนให้ถูกคุณครูอ่านทุกคำนะครับเพราะอันนี้ครูเอาเฉลยมาให้นักเรียนทำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วสำหรับผู้ปกครองคนใดนะครับให้เด็กนักเรียนเขียนเองนะไม่ต้องให้เขียนให้เด็กนะครับให้เด็กนักเรียนเขียนเองเนาะนะครับเปิดคลิปให้เด็กนักเรียนดูนะครับแล้วก็ ให้เด็กทำนะครับ ทีนี้สาเหตุที่ต้องมีการเลือกตั้งคืออะไรนะครับเนื่องจากราษฎรประชากรหรือ พวกเรานั่นแหละ หรือใครหรือประชาชน หรือประชาชนหรือพวกเราเนี่ยแหละครับ ในท้องถิ่นมีจำนวนมากทุกคนไม่สามารถเข้าร่วมประชุมหรือบริหารงานได้ดังนั้น จึงต้องเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่แทน นะครับ ประชาชนเนี่ยมีจำนวนมากไม่สามารถเข้าร่วมประชุมหรือบริหารงานได้ดังนั้นจึงต้องเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่แทนนะครับก็คือเลือกตัวแทนไปประชุมไปสรรหาไปอะไรไปนะครับนี่คือ เหตุที่ต้องมีการเลือกตั้งนะครับ ลบ นะครับลบแล้วก็หยุดคลิปแล้วก็ลอกไปนะครับ นักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องลอกเหมือนครูเป๊ะนะแต่เพียงแต่ว่าเรียนเขียนประมาณที่ไกลๆที่ครูนำเขียนอยู่ประมาณนี้ นะครับแต่ไม่ใช่แบบว่าเขียนแล้วแหวกแนวไปคนละทิศคนละทางหรือ เขียนสั้นๆจนครูไม่เข้าใจอ่ะ อันนั้น ก็คือมันคะแนนมันก็ไม่เข้าใจนะคะแนนครูก็ให้ลำบากนะอาจจะได้น้อยครูก็ไม่อย่าว่าครูนะครับ ทีนี้มาดูการเลือกตั้ง การเลือกตั้งนะแบ่งออกเป็นอยู่2ประเภทด้วยกันคือเลือกตั้งระดับชาติกับระดับท้องถิ่นนะครับระดับชาตินะครับกับระดับท้องถิ่นนะ เรามาดูระดับชาติก่อนนะครับเรามาดูระดับชาติก่อนนะครับ การเลือกตั้งในระดับชาติเนี่ยคือ การเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรหรือสสนั่นเองนะครับหรือเรียกว่าสสนั่นเอง สมาชิก ผู้แทนราษฎรนะครับ ในเขตเรากลุ่มเราก็จะมีสส สุพรรณ สัญญานิสุพรรณเนอะสสสุพรรณบุรีเขตนครสวรรค์เขต3นะครับ สัญญานินสุพรรณโอเคนะครับเข้าไปทำหน้าที่แทน ประชาชนในโซนในกลุ่มของนครสวรรค์เขต3ทั้งหมดในการพิจารณาในการออกกฎหมายและตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับอันนี้คือ การเลือกตั้งสมาชิกในระดับประเทศชาตินะครับของกลุ่มเราในส่วนของโซนเราคืออะไรลูกสส สัญญานิสุพรรณนะสัญญาเขต3นะครับโอเค ทีนี้มาดูในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือพวกอบต.พวกเทศบาล ผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรพวกนี้นะครับนี่คือท้องถิ่นนะไม่ได้เกี่ยวกับระดับประเทศหรือระดับอะไรเลยนะครับมาดูความหมายของมันการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นหมายถึงการเลือกตั้งผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่นเพื่อเข้าไปทำหน้าที่บริหารและออกข้อกำหนดข้อบัญญัติของท้องถิ่นเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่นั้นๆนะครับ ซึ่งในตอนนี้ ใน ปลายเดือนนี้28 พฤศจิกาเนี่ยจะมีการเลือกตั้งนะครับบ้านเราก็เป็นเลือกตั้งอบต.นะครับอบต.บึงปะทูนะครับมีผู้สมัคร2เบอร์นะครับ ไปเรียนไปดูศึกษาเอาเองว่าเบอร์ไหนมีใครบ้างนะครับก็เป็นการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นก็คือเป็นเลือกตั้งในตำบลของเราเองคือตำบลบึงปะทูนะครับนักเรียนไม่ทราบเขาไม่ ได้เลือกตั้งแบบระดับประเทศหรือว่าอะไรเลือกตั้งเฉพาะในกลุ่มของเรานะครับ ในกลุ่มของตำบลบึงปะทูของเรา นะครับก็จะมีอยู่แค่2เบอร์เบอร์อะไรบ้างมีใครบ้างนักเรียนไปศึกษาเอาเองนะครับโอเคนี่คือเป็นการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นนะครับ เรียบร้อย นะครับในส่วนของใบหน้านะครับนักเรียนมาดูนะครับนี่คือระดับท้องถิ่นนะรูปภาพนะครับอันนี้คุณครูไม่ได้ให้นักเรียนเป็นรูปภาพกราฟิกมาแล้วครูไม่ได้ให้นักเรียนระบายนะครับที่จริงมันต้องมีรูปภาพให้นักเรียนระบายนะครับโอเคมันไม่เป็นไรไม่ระบายก็ไม่เป็นไรนะครับนักเรียนกลับฝั่งมา กลับด้านมานะครับมาดูบทบาทหน้าที่ของพลเมือง ในกระบวนการเลือกตั้งนะครับตัวเดิมนะครับ มีทั้งหมดอยู่7ขั้นตอนด้วยกันนะครับ บทบาทของพลเมืองในการเลือกตั้งนะครับคือ1สัญชาติไทย เป็นคนไทยนี่แหละ อายุไม่ต่ำกว่า18ปี ในวันเลือกตั้ง นะครับ ไม่ต่ำกว่า18ปีในวันเลือกตั้งนะครับและเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและต้องใจใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเพราะนั้น สมมุติว่าเราเลือก ที่จะถึงเนี้ยคือวันที่ 28 พฤศจิกายนใช่ไหมครับ 28 พฤศจิกายนเนี่ย ใครที่อายุเกิน 18 ปี หลังวันที่ 28 หรือในวันที่ 28 ขึ้น 28 พฤศจิกายนเนี่ยก็เป็นสิทธิ์เลือกตั้งและต้องไปใช้สิทธิ์ด้วย นะครับ ครบ18 ปีบริบูรณ์เป๊ะในวันที่ 28 ก็เป็นมีสิทธิ์เลยทันทีนะครับ2ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะครับเขาบอกว่าส่วนข้อ2นะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้อง เรียนเขียนตามครูเพราะว่าอันนี้มันเยอะ ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้งนะครับ 2 ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการเมืองฟังคำปราศัยพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการเมืองเพื่อ ตัดสินใจเลือกผู้มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์เป็นคนดีและมีความเสียสละก็คือ นักเรียนต้อง พิจารณาเขาเรียกว่าใช้คำว่าตัดสินใจ นักเรียนต้องตัดสินใจเลือก ผู้มีความรู้ความสามารถเป็นคนดีและมีความเสียสละ นะครับ 3 ไม่รับเงินหรือ สิ่งของจากหัวคะแนนนะครับ นี่คือข้อที่3นะครับข้อที่4ต้องวางตัวเป็นกลาง ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับอันนี้คือในส่วนของ ข้อที่4นะครับ ข้อที่5เขาบอกว่า ก่อนถึงวันเลือกตั้งต้องตรวจรายชื่อของตนเองว่าอยู่ในหน่วยเลือกตั้งไหนนะครับและสถานที่นั้นอยู่ที่ใดต้องตรวจสอบว่าชื่อเราอยู่ตรงไหนสามารถเลือกได้ตรงไหนนะครับ ซึ่งชื่อของนักเรียนจะปรากฏในจุดนั้นนะครับจุดนั้นในแต่ละที่เนี่ยนักเรียนไม่สามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยกูมีสิทธิ์เลือกตั้งกูไปเลือกตั้งเลยโดยที่นักเรียนไม่รู้ว่า ชื่อของนักเรียนมันอยู่เต็นท์ไหนอยู่ส่วนไหนของ อันนี้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวครูขออนุญาตไป เปิดแบตก่อนแบตหมด นะครับ มาต่อนะครับ ก่อนถึงวันเลือกตั้งต้องตรวจสอบรายชื่อของตัวเองว่าอยู่ในหน่วยเลือกตั้งไหนนะครับครูเขียนนะ นะครับข้อที่6นะครับในวันเลือกตั้งให้ไปลงคะแนนตามขั้นตอนนะครับ แล้วก็ข้อที่7เขาบอกว่าหลัง จากเลือกตั้ง ติดตามผลเลือกตั้ง หลังการเลือกตั้งติดตามผลการเลือกตั้งและการทำงานของผู้สมัคร รับเลือกตั้งว่าทำการตามนโยบายหาเสียงไว้หรือไม่ ก็คือเหมือนกับติดตามผลนะครับติดตามผลการเลือกแค่นี้ละพอ นะครับอันนี้คือทั้งหมด7ข้อ เนาะนะครับ นี่คือบทบาทหน้าที่นะครับถ้าเกิดเขาไม่ทำตามนโยบายที่เขาวางไว้ก็สามารถฟ้องร้องแล้วก็เขาเรียกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจได้นะครับ อันนี้ไป นะครับอ่ะ ครึ่งหลัง ให้เรียนเขียนเครื่องหมายหมายเลขนะครับลงในวงกลมเพื่อลำดับ ขั้นตอนในการเลือกตั้งนะครับ ลำดับแรกนะครับยื่นหลักฐาน ว่าตัวมีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับเขียนตามเรื่องนี้เลยก็ได้นะครับ มีทั้งหมดอยู่5ขั้นตอน นะครับ1ยื่นหลักฐานแสดงตนว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับใช้บัตรอะไรบ้างใช้บัตรประชาชน หรือบัตรข้าราชการนะครับ2พิมพ์ลายนิ้วมือหรือลายนิ้วมือลายมือชื่อเหมือนเซ็นชื่อว่าคุณมาใช้สิทธิ์แล้วนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่2เนาะ อันนี้เห็นไหมเนี่ยครูเขียนอันดับ1เนี่ยข้างนอกดีกว่า อันนี้อันดับ2นะครับอันดับ3คือ รับลายมือชื่อเสร็จก็ไปเอาบัตรเลือกตั้งนะครับอันนี้3รับบัตรเลือกตั้งเสร็จก็เข้าคูหากาเบอร์เดียวนะครับกาเสร็จแล้วพับเหมือนเดิมนะมันมายังไงก็คลี่ออกคลี่แล้วก็กา นะครับกากบาทอย่างเดียวนะ กากบาทอย่างเดียวนะ นักเรียนจะติ๊กถูกอย่างนี้ไม่ได้หรือ ไฮเฟนหรือว่าเขียนอย่างอื่นอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับนักเรียนต้องกากบาทอย่างเดียวนะครับกากบาทนะครับนี่ทำอย่างนี้ได้อย่างเดียวนะครับอ่ะสุดท้ายนำบัตรหย่อนลงหีบบัตรจะมีหีบบัตร แล้วก็ใส่กล่องอย่างที่เราทำในที่โรงเรียนนะครับทำที่โรงเรียน นะครับ แต่ต้องใส่ด้วยตัวเองนะห้ามฝากคนอื่นหรือว่าอะไรนะแล้วก็พับไว้ลักษณะแบบเดิมนะครับพับแล้วก็ไปหยอดด้วยตัวเองนะครับ โอเคนะครับนี่คือเสร็จแล้วหมดแล้วนะครับนี่คือ ใบงานของสอเสือ 2.2 4/2 เรื่อง กระบวนการเลือกตั้งและวันเลือกตั้งนะครับโอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่4เนาะนะครับเดี๋ยว ก็จบแล้วเนาะหมดใช้เวลาทั้งหมด15นาทีนะครับ ก็แบตก็หมดเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับ คลิปนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็นักเรียนเขียนชื่อเขียนให้ชัดนะครับ เนื้อหาใบที่2มันเยอะนักเรียนก็ เอาเฉพาะที่ครูขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับอันนี้คุณครูขีดเส้นใต้ไว้ให้ นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ คุณครูนัดต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ